สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าร้านนานาฟาร์มนะครับ วันนี้เราจะพามาดูความเจริญเติบโตนะครับของบราหมันนะครับ ลูกของ KF68 นะครับ แม่นี่ผมไม่ทราบจริงๆนะครับ ว่าตอนนั้นซื้อมา จากเจ้าของเก่านะครับ ซึ่งเขาก็ไม่ทราบเหมือนกันเขาซื้อต่อมาอีกทีนะครับ ตอนนี้เราใช้วิธีการโดยการ ให้กินอาหาร ผงนะครับ ผสมด้วยอาหารเม็ดนะครับ เม็ดสีมาค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรอบๆกันนะครับ ข้างๆตัวนั้นจะเป็น B Master นะครับ ซึ่งเรากำลังฝึกโยงอยู่นะครับ B Master ลูก Beef นะครับ เป็นลูกของ Butterfly นะครับ พ่อเป็น Butterfly นะครับ แม่เป็นแม่เล่นะครับ เพราะฉะนั้นลูกออกมาก็จะได้ อาจจะเป็นสีของแม่ค่อนข้างมากหน่อยนะครับ นี่ครับ เป็นลูกบีฟนะครับ เหลี่ยมตัวนะครับ ค่อนข้าง ดีไหมก็ลองดูกันเอาเองนะครับ ลูกบีฟนะครับ ตอนนี้ก็กำลังปั้น ฝึกสมาธินะครับแมลงวันอาจจะเยอะหน่อยนะครับเห็นไหมครับ วัวก็เริ่มจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับเพราะแมลงวันเยอะ ครับ แต่ที่เราอยากให้ดูคือ <coughs> ลูก KF6 โทษทีครับ ลูก KF68 นะครับ ครับ แข้งขามาดีนะครับแมลงวันอาจจะเยอะครับนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราเอาจอ ข้างหน้านะครับ ครับ ส่วน จอยนะครับ ครับ นอกจากในฟาร์มเราจะมี 2 ตัวนี้ที่ฝึกแล้วนะครับ เรายังมีอยู่ที่โรงเรียนอีก 2 ตัวนะครับ ที่กำลังฝึกอยู่นะครับ แล้วก็มีนี่นะครับ ลูกของ กุลิตนะครับ ท้องได้ประมาณจะคลอดเดือนพฤษภานี้นะครับ กุมภามีนาเมษาอีก 2 เดือนนะครับ เจอกันนะครับ แล้วก็มีบรามันนะครับ บรามันตัวหนึ่งนะครับ บรามัน ขาวโบ๊ทนะครับ ซึ่งก็ ยังไม่ท้องนะครับผม แล้วก็มี แม่เล่นะครับ แม่เล่ หน้าด่างนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ท้องอยู่ประมาณ 4 เดือนแล้วครับ ท้องดาเลียนะครับ ดาเลียนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงอัปเดตมีวัวเข้าคอกมาใหม่นะครับ เราจะมาอัปเดตให้ ทุกท่านได้ชมอีกนะครับ สวัสดีครับ